สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐิชา ยันขมัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ดิฉันนางสาวรพิพรแจ้งโลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ พวกเราทั้งสองมาจากโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองจะพาท่านผู้ชมไปชมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ใกล้โรงเรียนของเรากันค่ะ
เอ๊ะ แล้วพี่พรแหล่งความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่ว่าเนี่ยคือที่ไหนเหรอคะ
ก็ที่ว่าการอำเภอของอำเภอบางกระทุ่มของเรายังไงล่ะคะนันนิชา ห่างจากโรงเรียนเราเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเองนะคะ เรายังมีผู้รู้ที่มาให้ความรู้เราในเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ
แล้วพี่พรวันนี้เราจะไปไหนกันดี
วันนี้เราจะไปที่ว่าการอำเภอหลังเก่ายังไงล่ะ
ใช่เหรอ เราจะไปไหน
ใช่แล้ว มันอยู่ข้างหน้าตรงนี้นี่เอง
อ๋อ ไปกันเถอะ
ไป
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่าของเราแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปศึกษาหาแหล่งความรู้จากประวัติศาสตร์เนี่ย เราก็จะพาไปกราบสักการะขอพรกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบางกระทุ่มของเราเนี่ยนิยมไปสักการะบูชากันค่ะ ไปกันเลยค่ะและพี่พร
ตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็ได้กราบสักการะสมเด็จพระนเรศวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราจะไปพบนักปราชญ์ผู้รู้กันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมค่ะ
วันนี้พวกหนูพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมหาความรู้เกี่ยวกับที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่าของเราค่ะ อยากให้คุณลุงช่วยเล่าให้พวกหนูและท่านผู้ชมฟังได้ไหมคะ
ผมชื่อนายนพรักษ์คำเทศ อดีตเคยเป็นทำงานเกี่ยวกับธนาคารอยู่ธนาคารออมสิน ตอนนี้เราจะมากราบรัชกาลที่ 5 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้ง อำเภอนะครับอำเภอจังหวัดนะครับ ก็ กราบ นมัสการ สมเด็จรัชกาลที่ 5 เลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมทางบน ที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มกัน นะแล้วครับ
คุณลุงคะแล้วที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่าเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาบ้างไหมคะ
มันมีประวัติมาจากปี 2000 ที่เนี่ยก่อตั้งปี 2476 นะครับเนี่ยที่ก่อสร้าง เมื่อก่อนพื้นที่แถวนี้จะเป็นพื้นนานะครับได้รับการบริจาคมาจากชาวบ้าน เมื่อพ.ศ. 2476 นะครับก็มีการก่อสร้างอาคาร อาคารนี้จะก่อสร้างด้วยไม้ทั้งหมด ไม้เนี่ยจะเป็นไม้ซุงที่เขาเอามา ลากมาจาก ล่องแพมาจากทั้งแถว หมู่บ้านแถวบึงลำแถว คลองกระล่อนแถวเกาะคูเอามาขึ้นตรงลำคลองตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นมาบนนี้นะครับก็จะมีการ ทำใช้แรงงานกันทั้งหมดนะครับเป็นไม้เป็นคานไปทั้งหมด การทำอำเภอ เสาที่หล่อก็จะเป็นเสาที่หล่อแบบโบราณนะครับ บันไดทางขึ้นก็จะสองฝากก็จะเป็นบันไดตรง ครับอาคารทั้งหมด ที่ดินตรงนี้บริจาคกับชาวบ้านที่ชาวบ้านเขาบริจาคมาครับ พื้นที่ก็จะเป็นกว้างมากประมาณสัก รวมๆ20 ไร่ แบ่งเป็นของที่โรงพักไปด้วยที่อำเภอด้วยนะครับ ก็จะแบ่งถนนการทำ พื้นที่ขึ้นมาก็จะขุดเป็น ดินใช้แรงงานทั้งหมดขุดดินขึ้นมาโถม จะมีบ่อนะครับบ่ออยู่2บ่อทางหน้านี่ที่เราเห็นมันโถมไป1บ่อจะเหลืออีก1บ่อ นะครับที่ใช้มาทำถนนแล้วก็ถมพื้นที่นี้ทั้งหมดก่อสร้างอาคาร อาคารนี้ก็จะเป็นแบบแปลนแบบโบราณโบราณนะครับข้างหน้าก็จะเป็นระเบียงทางขึ้น เข้าไปก็จะเป็นสำนักงานของที่ทำการของส่วนราชการนะครับถ้าเราเปิดเข้าไปดู นะฮะ อาคารนี้จะเป็นอาคาร เก่านะครับ ซี่ลูกกงแต่ละซี่ เป็นจนลูกเป็นลูกไม้ตั้งแต่เมื่อก่อนนี่ก็นี่กระไดนี่ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ พื้นก็ที่เราเห็นเนี่ย มันผุพังไปหมดแล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นไม้ฝ้า ขึ้นไปทำแปะขึ้นไป นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า มีอะไรกันบ้างเนาะ เราจะเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูข้างในว่าเรามี ส่วน ที่เขาส่วนราชการเขาจะมีหน่วยงานในนี้ หน่วยงานในนี้จะตั้งเป็นหลายหน่วยงานอยู่ มีทั้งในอำเภอ มีทั้ง เกษตรอำเภอมีหลายอย่างอยู่ในนี้ครับอยู่ที่นี่ทั้งหมดครับที่มาทำงานวันนี้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่3ด้านนะฮะอันนี้ด้านเหนือ อันนี้ด้านนี้จะเป็นด้านใต้อันนี้ด้านทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับเสมียนอะไรนั่งสำหรับติดต่อ ผู้ที่มาติดต่อส่วนราชการเข้าจะมีทั้งหมด3ประตูครับ ก็จะมีประตูนี้ประตูนั้นประตูกลาง อันนี้ก็จะประตู ที่ด้านที่เหนืออันนี้ก็จะประตูอีกประตูหนึ่ง ครับตรงนี้ เพื่อไม่ให้การแออัดของคนที่มาติดต่อ ก็จะเปิด3ด้านอย่างนี้
แล้วทำไมถึงสร้างประตูถึง3อันเลยล่ะคะ
ที่อำเภอสร้างประตู3บานนี่ก็เพราะมีเหตุผล หนึ่งอันดับแรกเนี่ยเขาจะมี ผู้ที่มาติดต่อส่วนราชการเนี่ยเขาจะมาเข้ามา แล้วก็จะมีส่วนที่ของข้าราชการก็จะออกไปก็จะวนกันไปวนกันมาเนี่ยเพราะว่าบันไดมันมีแค่สองข้างแค่นั้นเองเดี๋ยวมันก็จะคับแคบเลย สร้างเป็น3ประตูนะครับเพื่อให้มันสะดวก ต่อการติดต่อแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยกับผู้ที่มาติดต่อด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วนายอำเภอคนแรกของเราชื่ออะไรล่ะคะคุณลุง
อำเภอเนี่ยตั้งมาเมื่อก่อนเป็นกิ่งอำเภอ พอมาปี 2489 นะครับ เขาก็ เปลี่ยนเป็นที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มนะครับจะมีนายอำเภอคนแรก
ค่ะ
ที่มาทำงานอยู่ที่นี่ก็คือ ท่านนายอำเภอขุนราช มงคลลักษณ์หรือบางคนเขาก็เรียกว่าขุนราชมังคลาลักษณ์ครับชื่อจริงเขาจะชื่อนายมงคล ทวีลาภนะครับ
แล้วรูปแบบการก่อสร้างล่ะคะ
การก่อสร้างอำเภอนะครับ มันจะเป็นทรงปั้นหยานะครับมีทั้งหมด3ช่วงนะครับ บันไดทางขึ้นจะมี3บันไดนะครับ บันไดจะเห็นข้างในหน้าระเบียง สองข้าง แล้วจะมีบันไดหลังอีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อจะลดการแออัด ของคนที่มาติดต่อแล้วก็ คนที่มาทำงานส่วนใหญ่คนที่มาทำงานจะขึ้นบันไดหลังนะครับตรงนี้บันไดหลังอีกข้างหนึ่ง
แล้วที่ว่าการอำเภอเนี่ยค่ะสร้างขึ้นมาเพราะอะไรเหรอคะ
ที่ว่าการอำเภอ ถ้าเราจะ ถามว่าเพราะอะไรมันต้องกลับไปมองว่า อำเภอเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้มีเกิดการบริการ เกิดขึ้น เป็นทั่วทุก หมู่บ้านตำบลแล้วก็รวมกับก็เป็นอำเภอ นะครับเพื่อให้สะดวกต่อการ ติดต่อของประชาชนในการที่จะ มาทำเกี่ยวกับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเกิดแก่เจ็บตายเลยก็จะมาแจ้งที่อำเภอที่นี่ทั้งหมดนะครับเพื่อให้ความสะดวก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีอำเภอเราต้องเป็นที่ห่างไกลเราต้องไปติดต่อที่อำเภอ ป่าหมากที่อยู่ที่วังทองแล้วก็อำเภอเมือง ที่นั่น มันไกลจากพื้นที่ที่นี่ เลยก็ต้องทางราชการก็เลยมี นโยบายให้เปิดอำเภอบางกระทุ่มขึ้นมาอีกแห่งหนึ่ง
ค่ะหนูอยากรู้อะค่ะว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยมันมีห้องอะไรบ้างเหรอคะ
ตอนนี้มันจะเป็นสัดส่วนนะครับเพราะว่าห้องเนี่ยมันเป็นจำกัดที่อำเภอเนี่ยมันจะมีหลายหน่วยงานเข้ามาอยู่ที่นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่พักของท่านนายอำเภออยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางหน้าห้อง นะฮะตรงนี้จะเป็นหน้าห้อง
อืม
นะฮะใครมาติดต่อก็ จะมีตรงนี้จะมีโต๊ะมีอะไรตั้งอยู่นะครับเมื่อก่อนห้องก็จะโล่งอย่างนี้แหละไม่มีสัดส่วนกั้นเป็นห้องเป็นอะไรก็จะโล่งนี้แต่ใช้โต๊ะกั้นแล้วก็มีเก้าอี้ติด เรามาดูห้องนี้กันนะฮะ ห้องนี้จะเป็นห้องกว้างพอๆกันกับห้องด้านที่นี้สามห้องมันจะเหมือนกันนะฮะห้องนี้จะเป็น จะมีโต๊ะตั้งเป็นงานทะเบียนนะครับเป็นงานทะเบียนติดต่อ ประชาสัมพันธ์จะอยู่ด้านนี้นะครับอยู่ด้านนี้มีโต๊ะตั้งแล้วก็เข้า มาด้านนี้จากเดิมบันไดก็เข้ามาทางด้านนี้ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ จะ มีโต๊ะมี โต๊ะมีตู้สำหรับเก็บเอกสารจะอยู่ด้านนี้นะครับด้านนี้
แล้วบันไดตรงเนี้ยใช่ที่พูดถึงไหมคะ
บันไดนี้จะเป็นบันไดที่3นะครับนอกจาก2บันไดที่อยู่ที่ด้านระเบียง ด้านหน้ามันจะมีระเบียงแล้วก็มีบันไดเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นบันไดนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของบันได ทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับแต่อยู่ด้านหลังอาคาร เนี่ยอันนี้เป็นจะเห็นมีประตูถูกไหมเนี่ยในประตู
ใช่ค่ะ
สงสัยไหมว่าประตูเนี่ยมันเป็นประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้มันหายไปไหนบันไดมันหายไปไหนตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นอีกช่วงหนึ่งที่ขึ้นมาตรงนี้แต่บันไดนี่มันผุมันพังแล้ว
อันนี้คือเขาเลาะออกใช่ไหมคะ
ตรงนี้ทางขึ้นทางออกของส่วนของหน่วยของราชการที่ขึ้นมาทางบนเนี่ยขึ้นมาทำงานทางบนอีกทางหนึ่ง นะครับบันไดก็จะเหมือนอยู่ด้านทางหน้าเนี่ยฮะจะเหมือนกันเลยนะครับ
หนูสงสัยอะค่ะก่อนหนูเดินขึ้นมาหนูเห็นมันลอยอาคารอยู่ข้างล่างอะค่ะมันคืออะไรเหรอคะ
อ๋อ มันเป็นอาคารที่เขาเมื่อก่อนเนี่ย อาคารเนี่ยมัน คนข้าราชการที่ก็มาทำงานที่เนี่ยหน่วยงานอะไรเนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับมีมากขึ้น ทางบนนะ การทำงานเนี่ยมันไม่พอกับหน่วยงานที่มาอยู่ที่อำเภอเนี่ย เลยมีการต่อเติม เนี่ยเริ่มต่อเติมมาจาก ก่อน 2,500 นะครับ ก็จะเริ่มต่อเติมจากทางล่างส่วนทางล่างนะครับใต้ถุนอำเภอเนี่ยฮะ ต่อตั้งไป ด้านหลังอีกเพิ่ม จากตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยฮะตรงที่เราเห็นเนี่ย จากช่วงเนี้ยจากช่วงตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยฮะด้านล่างนะครับ
อืม
แล้วก็ต่อเติมตรงนี้ก็เป็น อาคารด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีอาคารแล้วก็ต่อเติมเข้าไปถึงนี้ อันนี้จะเห็นเสานะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงปูนด้านนี้นะครับ อันนี้จะมีเสาอยู่ นะฮะแล้วก็ทำหลังคาขึ้นมาใหม่
อ๋
ทำหลังคาขึ้นมาใหม่ หน่วยงานต่างๆที่มันมากขึ้นก็มาอยู่ในนี้ อย่างเช่น ของ พัสดีการเกณฑ์ทหารอะไรตรงนี้เขาก็จะมาอยู่ในหน่วยงานนี้ตรงนี้นะครับทางล่างเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีประตูทางเข้าอยู่ทางโน้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างล้อมรอบ เป็นชั้นเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นเดียว ชั้นเดียวก็มี หลังคาขึ้นมานะฮะ จะ
ตรงนู้นก็เป็นบ้านพักของ
ตรงโน้นก็จะเป็นบ้านพักหน่วยบ้านพักต่างๆ
หน่วยงานใช่ไหมคะ
อยู่ด้านโน้นมาต่อเติมที่หลังนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้รื้อออกไปแล้ว เป็นอาคารรื้อออกไปแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
ส่วนด้านบนเนี่ย ด้านบนการต่อเติมทางนี้เสร็จเขาจะต่อเติมมาพร้อมกันนะฮะ อาคารนี้ ด้านบนเนี่ยที่เราเห็นเป็นฝ้าเพดานเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นไม้ฝาอย่างเงี้ยนะครับ ทำเป็นฝ้าเพดานอยู่มันทำพร้อมกันนะ ฮะทำพร้อมกัน เป็นไม้อย่างเงี้ยฮะ พอต่อเติมก็จะเป็นฝ้า <coughs> เพราะว่าอาคารนี้มันอยู่มานานแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มผุพัง นะฮะผุพังแล้วนะครับ ก็จะเป็นฝ้าใช้ฝ้านี้ทั้งหมดเมื่อก่อนเป็นฝาอย่างนี้นะฝาไม้อย่างนี้
คุณลุงคะมันเหลืออีกห้องนึงอะค่ะห้องทางนี้มันคือห้องอะไรเหรอคะ
อ๋อด้านทิศเหนือเนี่ยเป็นห้องของท่านนายอำเภอนะครับ พอมาด้านนี้ก็จะเป็นห้องท่านปลัด
อ๋อ
จะอยู่ห้องด้านนี้แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ของเขานะฮะอยู่ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับจะอยู่อีกส่วนหนึ่ง
แยกส่วนกัน เขาแยกฝั่งกันเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาต้องแยกฝั่งกันมันจะพอท่านนายอำเภอเข้าไปในห้องเนี่ยมันก็จะเริ่มแคบห้องมันแคบลงก็ต้องมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อืม
ท่านปลัดก็จะทำงานแทนท่านนายอำเภอ ตรงนี้ด้านนี้นะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ตรงนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ ติดต่อท่านอยู่กับท่านปลัด ท่าน
อืม
ปลัดส่วนใหญ่นะครับตรงโน้นจะเป็นหน้าห้องของท่านนายอำเภอแล้วก็งานธุรการด้านโน้นนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นที่ว่าการอำเภอเก่าล่ะคะ
อ๋อ เพราะว่าที่เนี่ย มันพื้นที่เริ่มคับแคบลงนะครับพื้นที่การใช้สอยมันน้อยลง อำเภอ เลยไปสร้างใหม่ที่หมู่ที่3บ้านเกาะคู เป็นพื้นที่กว้าง แล้วก็ย้ายไปทำงานที่โน่นปี 2536 นะครับตรงนี้เลยเป็นอำเภอที่ สำนักงานเขตกรมศิลปากรที่6จังหวัดสุโขทัย อยู่ในความดูแลจะดูแลของที่นี่ การปรับปรุงอะไรต่างๆก็ต้องไปขออนุญาตจาก ศิลปากรเขต6ที่สุโขทัยนะครับเราจะทำอะไรกันที่นี่ต่อไป
แล้วตอนนี้อะคะที่เนี่ยอะค่ะมีการจัดการบริหารดูแลอย่างไรเหรอคะ
ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็ตรงนี้เป็นตัวอำเภอก็เป็น ของเป็นที่ว่าการอำเภอก็จะเป็นส่วนของกรมศิลปากรดูแลนะครับ เราจะก่อสร้างหรือปรับปรุงซ่อมแซมก็ต้องขออนุญาตเขานะครับ ส่วนพื้นที่เนี่ยจะเป็น อยู่ในความดูแลของเทศบาลบางกระทุ่มนะครับ มีปัจจุบันคือท่านนายก บุญสวนมณีท่าโพเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกเทศมนตรีตำบล บางกระทุ่มอยู่นะฮะก็จะมาดูแลปรับสวนภูมิทัศน์แถวนี้
แล้วในตอนนี้ค่ะเรามีแผนที่จะพัฒนานะคะที่แห่งเนี้ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของอำเภอบางกระทุ่มและจังหวัดพิษณุโลกยังไงเหรอคะ
อันนี้เดี๋ยวผมตอบแทนท่านนายก เทศมนตรีตำบลบางกระทุ่มนะครับ ท่านนายกบุญสวนมณีท่าโพนะฮะเพราะว่าท่านมีแผนอยู่แล้ว ตัวอำเภอนี่ ท่านได้ไปติดต่อกับหน่วยงานของ สำนักงานกรมศิลปากรที่ 6 ที่
ค่ะ
สุโขทัยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ น่าจะอนุมัติในการ ออกแบบก่อสร้าง ใหม่ทั้งหมดนะครับ คือหมายความว่า อำเภอเนี่ยสร้างมาจากสมัยปี 2476 ก็จะต้องกลับไปทำให้เหมือนเดิม ทุกอย่างจะต้องกลับไปเหมือนเดิมหมดนะฮะ ไม่ว่าบันไดไม่ว่า ฝ้าเพดานนะครับ อาคารทั้งหมดเนี่ยต้องกลับไปเหมือนเดิม ได้ข่าวว่าตอนนี้ ทางกรมศิลป์ได้อนุมัติแล้วนะครับ ส่วนพื้นที่นะฮะส่วนพื้นที่ตรงเนี้ยเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเป็น จุดแลนด์มาร์คที่ดูสวยที่สุดนะฮะแล้วส่วนพื้นที่เนี่ย ท่านนายกบุญสวนก็จะมีโครงการ เนี่ยอย่างที่ได้ข่าวมาก็คือจะสร้างเป็นทำเป็นถนน แล้วก็ ไว้สำหรับคนเดินนะฮะออกกำลังกายจัดแลนด์มาร์คให้มันสวย
อ๋อ สวนสาธารณะ
นะครับ แลนด์มาร์คมันสวยขึ้น ตรงนี้คือเป็นจุดหนึ่งนะฮะของ ตรงนี้เป็นเขตหมู่ 4นะครับหมู่ 4 หมู่บ้านบางกระทุ่มนะฮะ ก็จะจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดในบางกระทุ่มตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกหนูและท่านผู้ชมเนี่ยได้ความรู้เกี่ยวกับอำเภอหลังเก่าเป็นอย่างมาก ขอบคุณท่านผู้รู้ที่มาให้ความรู้พวกหนูทั้งสองคนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราทั้งสองขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ และขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปเราจนจบนะคะ ขอขอบคุณค่ะ